สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ ตำบลบ้านกรด อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เหรียญรุ่นนี้ได้สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ในชื่อรุ่น เหรียญพระนารายณ์สอง เรามาดูรายละเอียดของพระพิมพ์นี้รุ่นนี้กันเลยครับ เบื้องหน้าของเหรียญรุ่นนี้ครับ ด้านหน้า ด้านหลัง ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่บริเวณใบหน้าของหลวงพ่อพรหม นะครับ ดวงตาทั้งสองข้าง จะนูน เป็นเม็ด เปลือกตาให้เราสังเกต จะเห็นได้ชัดเป็นเส้นซ้อน ระหว่างโหนกคิ้วโค้ง นูนเป็นมิติ เส้นไรผม แต่ละเส้นจะมีความคมชัด เป็นเสี้ยน เส้นจะเรียวคมมาก บริเวณใบหู จะมีสันตั้งขึ้นมาให้เราสังเกตเอียงเล็กน้อย กระพุ้งแก้ม จะนูน เรียวปากจะอิ่มเอิบ ช่วงลำคอเราจะเห็นรอยเหี่ยวย่น ทั้งหมดจะห้าเส้น เส้นจะนูนขึ้นมา จะเห็นลูกกระเดือก ช่วงระหว่างตรงกลางสองจุด บนและล่าง จะนูนคมมาก เส้นสังกติที่พาดด้านขวามือ จะยกสูงกลีบริ้วจีวร จะต่างระดับและเส้นคม รัดประคตเส้นจะคมมาก นูนเป็นสัน ริ้วกลีบจีวรด้านขวามือให้เราเห็น เส้นจะหนา คมเป็นแท่งเป็นสัน จะเห็นได้ชัด มือประสานหน้าตัก ระหว่างนิ้ว มีเนื้อเกิน ช่วงหน้าตักริ้วจีวรจะคุมเป็นสัน เหนือหัวเข่า นิ้วเท้าทุกนิ้วให้เราสังเกต จะเป็นเส้นซ้อนอยู่ในร่องนิ้ว นิ้วเท้าจะเป็นเม็ด อาสนะให้เราสังเกต เส้นตาราง เรียวคมมาก เส้นเสี้ยน เรียวเล็กเป็นเส้นเสี้ยนคมเยอะ อักขระยันต์จะนูน แต่ละจุดไม่เหมือนกัน เส้นซ้อน ด้านข้างให้เราสังเกตโดยการเอียงดู เส้นเรียวคมมาก เส้นเสี้ยนจะซ่อนอยู่ภายใน อักขระชื่อ เส้นสเกลด้านบนของขอบเหรียญให้เราสังเกตด้วยนะครับ สันแท่งเรียวคมมาก อักขระยันต์ความละเอียดอ่อน เส้นจะนูนเป็นเส้นและมีเส้นซ้อน หูเหรียญด้านบนให้เราสังเกตเล็กน้อย ลักษณะเจาะด้านหน้าจะเป็นเช่นนี้ พยายามจำให้ได้ ต่อจากนั้นเรามาดูหลังเหรียญ พลิกด้านหลังเหรียญ ห่วงด้านบน ลักษณะการเจาะในเนื้อของปั๊มกระแทกของเหรียญรุ่นนี้เส้นเสี้ยน ขอบปิ้นของขอบหัว และด้านในของรูเจาะให้เราสังเกต เราจะเอียงให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ดูแล้วทำความเข้าใจด้วยตัวเองได้ขอบบาเหรียญข้างบน ด้านซ้ายมือก่อน ตั้ง ด้านขวามือ ตั้ง และมีเนื้อเกิน พยายามสังเกตและทำความเข้าใจอักขระชื่อ จะชัด ตัวอักขระอักษรจะไม่ล้ม จะตั้ง หัวยันช่วงกนก เม็ดจะใหญ่คมเป็นสันและเป็นแท่งเราจะเห็นพระนารายณ์ทรงเครื่อง แผลงฤทธิ์ ความคมชัดของทรงพระนารายณ์จะชัดมาก เปลือกตา จมูก ปาก เราจะเห็น องค์เครื่องของท่านจะครบสูตร ตารางด้านในองค์ จะเรียวนูนเด่น เป็นเส้นเสี้ยน ตรี ดูช่วงด้าม เส้นเรียวเล็กนูนขึ้นมา สอน ปลายสอน ท้ายสอน หนา เรียวคม เป็นมิติ อักขระยันต์ที่ล้อมรอบนั้นจะเป็น คาถาเขื่อนเพชร คาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์ คาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์ฝั่งซ้าย คาถาบารมีสามสิบทัศ หัวใจนวคุณอักขระสิบ หัวใจพระธรรมเจ็ดคัมภีร์ หัวใจพระสูตร เหรียญรุ่นนี้ได้บ่งบอกถึงอิทธิฤทธิ์โดยตรง ต่อจากนั้นเรามาดูขอบตัดของเหรียญรุ่นนี้ เริ่มจากด้านบนก่อน ฝั่งซ้ายมือ จะเป็นลักษณะนี้ ด้านซ้ายมือ ต่อจากนั้นด้านขวามือ ด้านบนของเหรียญ ต่อจากนั้นเรามาดูด้านขวาเหรียญ ด้านบนให้เราสังเกต ขอบตัดฉีกจะเป็นลักษณะนี้ เป็นเอกลักษณ์ของเหรียญรุ่นนี้โดยเฉพาะโดยตรง ต่อจากนั้นเรามาดูด้านซ้ายมือของเหรียญรุ่นนี้ พลิกด้านซ้ายมือ ด้านบน ลักษณะตัดฉีก ให้เราสังเกตก็ได้ตรงช่วงที่เก้านาฬิกา เป็นลักษณะนี้ และมีตำแหน่งอื่นๆอีกที่เราพอเข้าใจเองด้วยธรรมชาติก็ได้ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สำคัญมาก ด้านหน้า ด้านหลัง ขอบเหรียญด้านบน หูด้านหน้า ด้านหลัง ขอบตัดด้านข้าง เหรียญรุ่นนี้จะโดดเด่นเรื่องมหาอำนาจ เมตตามหานิยมอย่างสูง ปกป้องคุ้มครองรักษา เป็นลักษณะเด่นของเหรียญรุ่นนี้ ซึ่งมีอานุภาพมากและมากด้วยประสบการณ์ เป็นเหรียญที่สร้างในจำนวนเนื้อทองแดง สองพันห้าร้อยสิบหก เหรียญ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า Z ใหญ่ W O M Z ใหญ่ W O M ห้าสี่ห้าเก้าห้าสาม จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปภาคก่อนหน้านี้ทั้งหมด ที่ทำไปแล้วจะมีพระผงสมเด็จหลวงพ่อกวยพิมพ์ต่างๆ เหรียญหลวงพ่อแดงหน้าซ้อน เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค พระสมเด็จหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ เหรียญหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาค สามารถเข้าไปติดตามชมและเสิร์ชดูได้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ